ป่ะห่อหน้ามัน ใช้แอนเซอร์วิส นาว่ามัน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  เจ้าร้าน เดี๋ยวนี้เรามาเจอข้าวเลย มาดีคนเลย เราไปนั่งมันหลายเจ้าร้านเจอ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  ใช้แอนเซอร์วิส ร้อย
รถเสียครับ ไปรถเที่ยว
รถไม่ใช่เสียผม มาถือข้าว
ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก
นั่นร้านร่มรถ
หืม หาอันเล่ไปหน้าร้านเซอร์วิสจนซ่อมรถเพีย
โอ้ ไม่มีข้าว
มีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ
ไข่เปลือกข้าวต้มจุก
จนกินออกมาอ่ะ เขียวออกมาอ่ะ
ข้าวต้มจุก จุกไก่จุกหมู
เจ้าระเครื่อง
อ่ะ ไม่หงเลย รวยไร ชื่อไรน้องบ้าวหัวเหลี่ยม ชื่อไร
ชื่อลำไย
นี่น้องลำไย
อืมชื่อลำไย
รอยวิ่งเขา
เจ้าของร้านอยู่แค่นี้
นี่ลำไยนะ เป็นดอกไม้ลำไยตอนนี้
ไม่ดักช่องลุงนี่ แปลแล้วเดี๋ยวไม่รู้ดินไม่ดีว่าพื้รู้เป็นลำไยเดี๋ยวเพื่อนนอนเป็นหลัว มีคนด้วยอ่ะ
ลูกใหญ่ไหม
รู้ไม่ใหญ่ไปใหญ่ที่ตอนมันหรอก เพื่อเป็นหลัวทุ่งพอรู้เป็นลำไยเดี๋ยวว่าตอนมันเป็นกล้วยแล้วอ่ะ กล้วยปลิดอ่ะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำไยอะเชื่อ
ร้อยจริงเขา มาต้าน น้อง
อืม
ยังไม่ใจใกล้ข้าว
ไม่ใจขายข้าวไงนี่ก็ชอบรอด ท่านทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผม ผมหาพึ่งครับ
วันนี้อ่ะพึ่งไข่อ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งได้ใช่
ควรเอาได้เนี่ยนะพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดียมโยขวดหนึ่งสี่ร้อยว่า
รู้เพียงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเดิน
อืม ไปบ้านเราพึ่งทำรัง เคยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
นี่ จะพึ่งไรคอย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
นอเอียง
เห็นว่าพึ่งตำรัง
เดี๋ยวมันเพิ่งทำกุยบอเพื่อว่าทำนานแล้ว
บอกกูจัดตายโอ้งเราไป เราได้ตายอย่าละบ้า มาพึ่งตำรัง เออจัดอ๋อน้องเออน้ำมัน เออ น้ำมันน้ำมัน อ่าแม่ค้ามาทางนี้คนกับเราว่าช่างข้าว แม่ค้า ไปหน่อย โอ้ ไม่ไม่น้อยเลยกู นี่นี่แบกา มันตำใกล้เปื่อนมากกินเองมั้งมัน ว่าไม่ตายแล้ว เออ ไม่ดีแม่กา
สวัสดีนะคะคือทีนี้นะคะที่ร้านนี้นะคะบริการนะคะกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะคือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องราว แม่เชี่ยเส้นมาแล้วมาพบกู แฮมแปลกแปลกเป็น น้องเจ้า
ค่ะ
นี่ใครข้าว
ค่ะค่ะทุกอย่างเลยนะคะคือไม่บอกพี่ตรงกันกินข้าวเลยนะคะทีนี้เราบริการเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมตกนี่แม่มตก อ้อมปั่นเพื่อเชี่ยเส้นไป แม่มตก เออก็ได้ก็มีเบอร์นี้เลยเวลาพัดข้ามกูลืมลืมควิดตาน่ะมันออกใจอ้วนได้ตาย ไปเลย
คือไม่ใช่ว่าพี่ที่จะกินข้าวได้ค่ะคือทีนี้นะคะเรามีกับข้าวบริการทุกบริเวณทุกที่เลยนะคะก็เอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืมปลื้มแล้วรู้กูเลย พอแล้ว มาแรงแรงกูดัง เออ เฮ้ยเออติดกูแล้วอ่ะมั่วกลัด โอ้ น้องเจ้า
ค่ะ มาจากไหนคะ ไม่ใช่ว่าพี่มาจากไหนคะ คือทีนี้นะคะบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนไม่ได้มีเป็นถุงไม่ได้นะคะ
น้องเจ้า
ค่ะ
ชื่อไร
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามคุณไร
ว่าแคทค่ะ
อ๋อน้องยำวัวแคท ร้อยน้องยำวัวแคท เอ้
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ได้น้อง
ไม่ใช่ว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อเด่นยุงน้อง
ยุงไหนคะ
ยุงวัวเร็ดครับ เจอยังไงได้พบกัน เออ เอ้ ได้พวกแล้วไหมน้อง
ได้เลยค่ะ
มีพวกแล้ว
ค่ะ
พวกชื่อไร
ชื่อพี่ยึกค่ะ
ยึกน้อย
ยึกกลางแดด
อ่า ร้อยเจอไม่พ้นหลงเลยครับ อย่ามั่วเก็ดยึกกลางเด็ดไอ้ คือร้อยมาเดี๋ยวพบกันพอดีเว้ย ไอ้ น้องมีกับข้าวแบบไหนบริการใครมั่ง
โอ้มีแล้วยังค่ะคือไม่สบายปีที่จะกินแบบนั้นนะคะคือเราบริการทีเลยนะคะคือทีนี้นะคะอาหารของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทุกระดับใหม่หมดเลยนะคะคือจะพันออยเดี๋ยวก็จะมีเอ๊ะเอ๊ะ
อืมได้ตายได้กูได้ร้อย โอ้ มีอาหารประเภทไหนมั่งน้อง
มีแล้วยังค่ะประเภททอดประเภทต้มประเภทแกงประเภทเพชรมีหมดเลยนะคะกินแบบไหนคะ
ประเภททอดมีได้มั่งอะน้อง
แฮ่
เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ยะ พิจารณาแล้วจริงกู ไอ้ยะ
กินไหมคะ
มันไม่เอา เอาแบบอื่นนะน้องเอาแบบตอนนี้ จะเป็นอาหารป่ามีไหม
โอ้มีคดีที่บริการเลยนะคะคือเราไปหาข้องป่ามาโดยเฉพาะเลยนะคะมาจากข้อซอกเราเลยค่ะคือดีนะคะไม่หยิบเลยนะคะ
ก็กูเกลียดเรื่องมันเลย มีครบ
มีครบค่ะคือว่าเดี๋ยวไปกินอาหารป่าเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อาหารป่ามีอะไรมั่งอะน้อง
โอ้มีหลายอย่างค่ะพี่จะกินอะไรคะ
มีอะไรมั่ง
อะไรอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไม้ตะเคียนต้มยำไม้เขียมซุปไม้ลุ่มพ่อ โอ้ได้คะ
ไอ้ทอดกรอบเครื่องเหลือยมาจากเครื่องกัน แอมเกี่ยวไม่ออกกู นี่เป็นอาหารเขา เออ ได้ประเภทประเภทต้มประเภทอาหารปลาประเภทแกงประเภทยำ
ค่ะประเภทยำก็มีพี่จะกินยำอะไรคะ มียำอะไรยำนะคะ
มียำอะไรมั่งน้อง
มีหลายยำค่ะไม่ว่าจะเป็นยำเหลวเคล็ด
ยำเหลวเคล็ด
ยำหน้าเคล็ดก็มีนะคะ ยำคะน้าเคล็ดค่ะ
กีดมึงยำคะน้าเคล็ดนั้น
ไม่ใช่ว่าพี่อยากกินยำอะไรคะ
อ่าผียักษ์ยำคนเท็ดนี่เนาะ มีไหมยำคนเท็ดอ่ะ มีไหมยำคนเท็ด
เสียใจค่ะวันนี้หุ่นเส้นมดค่ะ
อ่าไม่ปักได้เด็กกู เอ๊ะปอน ไม่ได้กินเลย ตาย เออช่างอาหารน้องนะต่อเดียวนะ อ่าผัดกะเพราจ้ำกลองเครื่องแกงจ้ำกลอง แล้วก็ผัดรวมมิตรจ้ำกลองผัดซีอิ๊วจ้ำหม้อ เออราดหน้าสักจ้ำตุ้ง นะทุบยาจ้ำตรงจะล่ำที่ขวดที่ปูที่ขวด นะ แล้วก็เบียร์จ้ำขวด เบียร์นี่จ้ำขวดรอยไหม
โอ้ถ้าไม่มีตุ้งแช่ลงเลยพวกให้ค่ะ
ไม่ใจรอยเจียกประนั้น ข้าเบียร์จ้ำขวดรอยไหม
อะไรนะคะ
เบียร์ที่จ้ำขวดรอยไหม
รอยค่ะ
ดีเดียวกันนั้นนะ
ไม่ชอบไปกินกินเบียร์อะไรคะไม่ชอบไปกินเบียร์อะไรคะ กินเบียร์มีโอไหมคะ
เบียร์อะไรก็
เบียร์มีโอค่ะ
ไม่เอาเบียร์มีโอ คุยกินเบียร์คลิก พอกับกูกำพบกันนะ มานี่คง นะไปทำอาหารนะน้องนะ
เราจะดูนะคะเดี๋ยวนำไปกันให้เลยนะคะทุกที่ทุกอย่างคืออยู่ในหน้าที่เราเรียนเอ๊ะเอ๊ะ
ก็ไปกันไป